ครับช่วงนี้กำลังเดินทาง กลับเข้าบ้านยามเช้านะครับกลับไปนอน เอาไปลูกไปไปไป ไปไปไป เดินทางกลับมาแล้วนะครับ50ชีวิต เดินทางกลับบางตัวก็เดินสวนไปสวนมานะครับ ยังไม่อิ่มเท่าไหร่แต่ว่ารองท้องนะครับรอคนงานไปตัดกลางวัน ตอนเช้าแทะเล็มนะครับหน้าบ้าน ตอนบ่ายๆก็จะกินฟางกันบางคืนก็กินแบบอิ่มหนำสำราญนะครับ คนงานไปตัดหญ้าทั้งวันนะครับหลังจากที่เอาพวกเขาเข้า คอกนอน รอกินหญ้าที่คนงานไปตัดนะครับ นี่ครับเป็นรุ่นที่ออกปีที่แล้วนะครับติดคิวๆเหล่านี้ ท้องทุกตัวนะครับเมื่อคืนก็ออก2ตัว นะครับ สวยงามมาก จ่าฝูงนะครับตัวนี้150ตัวนู้น141นะครับ ส่วนตัวนี้138 39นะครับน้องแพรวามาใหม่เด็กใหม่นะครับ ตัวนี้135นะครับน้องขวัญนภาส่วนตัวนี้140นะครับ สวยงาม โครงสร้างใหญ่มากครับแต่ว่าจะผอมหน่อยเนื่องจากลูกเขากินนมนะครับ จะท้องเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ คนงานกำลังไล่ควายมานะครับลุงเขิงโน่นกับลุงเสียงมาใหม่นะครับ เอาคนงานมาเพิ่มเนื่องจากว่าสมาชิกควายมากขึ้นนะครับคนเดียวเลี้ยงไม่ไหว ตอนเช้าก็จะไปรัดควายช่วยคนงานเช่นกันเป็น3คนนะครับถึงจะอยู่ ไม่งั้นก็ไปกินข้าวชาวบ้าน นี่ลุงเขิงในห้อยทมินนะครับมีม้าไปช่วยด้วยนะครับ เยี่ยมมากเลย มาแล้วครับ แล้วลุงเสียงนะครับ คนงานใหม่ เยี่ยมมากนะครับมาช่วยลุงเขิง เดินทางมาแล้วไปแล้วเข้าไป ครับ ไล่ควายเข้าฟาร์มแล้วเรียบร้อยครับแต่ละตัว กลับไปก็ไปนอนนะครับ นี่คือบ้านสวนโคงานฟาร์มนะครับ ครบทุกตัว50ตัวนะครับ ขอบคุณครับ